สวัสดีครับผม ผมกับผมโหน่งคนในตำนานโอ้ยเปิดกล้องตอนเรือแลนผ่าน
มาอีกแล้ว
เออมาอีกแล้ว
มามองใหม่ที่นี่
มองไม่วะ มาตกแถวใดมื้อนี้
ไหน แถวคลองคลองสวน
เทียนทะเลยี่ห้า
มีอะไรยิบหาคลองสวน
เทียนทะเลยี่สิบห้า อ๋อ
ปลารวม
ปลาร่วมเลยวะมีปลาอย่างเนี้ย
พงจระเม็ด
ปลา
ปลานิ่น
ปลา ที่หลายปลาเลยวะ
จักปรากฏก็มีกดข้าง
ปลากดข้างก็มี
เออจะได้บ่ทางเลย
โอ้ยคือหลายคักแท้ จังสิได้ปลาอย่างแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เรือมาอีกแล้ว
โอ้ยเปิดกล้องกันเรือแล่นผ่านอีกแล้ว
ธรรมชาติ
อ่ามันไก่มันไก่คล้องครับผม ครับ นี่ครับบรรยากาศดีอยู่มื้อนี้ครับ แดดออกเช้า เป็นว่าสิตกประมาณ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งว่าซั่น อ่ะ กะ
ติดตามไปเด้อ
อ่าฝาก เทียนแถมมาฝากติดตามนะครับ นี่ก็มาแม่เทียนแถมครับผมแล้วก็ นานาตุกครับผม เดี๋ยวไปทักทายครับนาตุกเพิ่งครับ ครับผมทักทายครับนาตุกครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากหน้าช่องหน้าเพื่อนน้ำด้วยครับกดติดตามนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ จะรอชมผลงานครับ
อ่าค่อยค่อยไปรุ่นกันเนาะ
ครับครับคอยรอชมผลงานครับคอยลุ้นผลงานครับสิหมานดาวใดครับมื้อนี้
อ่า อ่า
มันหวานนะครับ มันหมาน
ครับผม มื่อนี้ก็ บรรยากาศดีแล้วก็ โอ้คิดว่าเพิ่นว่าป่ามันหลายหลาย เออหลายยี่ห้อ
ไอ้ตัวนี้มันใส่ได้โดนอยู่ในเตลำคาญ
ก็เลย เป็นตะรุ่นอยู่มื้อนี้ ครับ ไปบ่เป็นการเสียเวลาไปรุ่นเลยครับไปชมเลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม โอเคจวดๆโหน่งคนในตำนานครับผม โอ้ยมาเบิ่งเงียเพิ่นนะครับผม เทิงกระดีเทิงปลายาง เทิงวีบงวีแบตโอ้มีหมด แล้วตอนนี้ใส่ตัวนี้ครับผมปลายาง
แต่ว่ามีปากกัด
อ่า แต่ว่ามีประกาศป่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมันก็กัดใจเย็น กัดแท้เลยบัดนี้
โมโนกูยังดีใจ
ไอ้เสียบเสาอ่ะมัน เสียบเสาไม่ใช่ประเด็นที่ไฟในทีวีหนังตุงอยู่เลยอะ
ใช่ไหม มึงยังจะมาประดาม่าใส่กูอีกเย็ดเปียก
ทีวีหนังตุงไม่พอไอ้เหี้ยอยู่ในกรงด้วย
ใช่คอกเหล็กอ่ะใช่ไหมคอกเหล็กใส่กุญแจ
ใช่
เอ้ย
ตัวบ้าง
อยู่แท้
ดีดีดี ดียังไม่เจอไอ้นี่วัดไทย
หืม
พัน
ปลาอะไรนะ
เท่าไหร่จอรูด้วยกลัวขโมยพัน
ปลาอะไรปลาอะไร นี่
ใส่ใหญ่เลยวะโอ้ใส่ไงเหรอวะ
กลัวขโมยพัน พันต้องจอรูกันตำรวจเดือนเย็ดแม่
ใส่เป็นโล่เลยครับผม เนี่ย
เดี๋ยวค่อยชอบ
แล้วค่อยโชว์วะ
เฮ้ย ครบเลย อ๋อตัวดำปีอยู่ เอาเบ็ดเอาเบ็ดมา
โอ้หลุดแล้ว
พูดแล้ว วัดไหนรู้เลย
ตกน้ำตกน้ำ ฉันตกน้ำ
มึงเนี่ยครับ ปลาตัวใส่ใหญ่เลยครับ
แท้ของแท้
ของแท้มาแล้ว โอ้ยกระช่างลงน้ำแล้ววัน
มันต้องว่าของตรงนี้
ของมันต้องมีเนาะ ลองก็ลองเถอะบัดนี้
ถึงคุย เดี๋ยว มีแรงลุกไปเนาะ
อืม
นี่
เขาลงมาหันอีกว่า
นะ
นั่น
อืม
มันมันเกะกะ เอาแล้วครับผม มาดู นี่ แต้มแรกของเพื่อนแถมกระช่างในลงน้ำแล้ว โอ้ยคักคักคักตัวใหญ่อยู่ สมคำล่ำลือสันว่า
ไม่ต้องเปลี่ยน
ขอสัมภาษณ์เชียนแถมนะครับว่าไง
นี่รถรถรถสามได้สองได้หนึ่ง
อ่า รุดไปหลายตัวแล้วเนาะ อ๋อ
ต้องเปลี่ยนที่นาดินเนาะ
ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวอยู่
ตัวดำ ตัวดำปีอยู่
อืม ตอนนี้ เซียนแถม มาเล่นชิงริ้วแล้วผม แต่ว่าเขาให้ลงสองขั้นอีกขั้นหนึ่งคือ
เราคือ
ไอ้เกี้ยวเกี้ยวกุ้งสดครับผม เพื่อปลากระพงเพื่อปลาใหญ่กินครับผม ขั้นหนึ่ง แต่อีกขั้นหนึ่งก็ เล่นชิงริ้วไปครับผม ได้มาแล้วสองหาง
เป็นงานอะไรที่เขาบอกเลย มาทำอะไรถ้าแกก็ได้อยู่ ตกปลาตกได้อยู่ไอ้
ไปวะ
โอ้ยังเลย
ผมมีรอยแวงเลย
เออ มีปลานิ่แหบเลย ลอยแหบเลย แล้วก็มา โอ้ย กำลัง กำลังจ่อง กินเบาอะไร
ครับผม
กินปลา
โอ้ยเมื่อกี้ปิดกล้อง ปิดกล้องแล้วปลากินเลย โอ้ตัวดำปึ๊ดเลย ใส่ไงครับผมจัมโบ้
โอ้เลยเนาะ
อ่า
ตัวดำปีปลาเราคือธรรมชาติเลย
ปลานิล
เขาบอกว่าปลาตะเพียนใหญ่
มันเอามันคือบ่มีไอ้ขีบ
เออ
โดนแหบบ่
รถไอ้รถไปบอกพวงกัดเลยนะเนี่ยร้อย
บ่
ขีบมันบ่มี
ร้อย ร้อยรถกับพวงกัด
อ๋อไปตัดร้านตัดผมมาเมื่อวานเสริมหล่อ
เออ มันไปตัดมันไปตัดเงียง
ไปร้านตัดผมมาเสริมหล่อ
เออไปเสริมรอ บอกไปเนาะคนเน่า โอเคครับผม
คืออะไรมันกัดอีกเนี่ยอะไรกัดอีกเนี่ย
แต้มที่สามแล้วอ่า
กินเบาอ่ะ
เอาแล้วครับเสี้ยนแถมมือนี่ หลายสูตรคักมือนี่
เก็บมาโดยเฉพาะ
เฮ็ดหยังบัดนี่
หนาดินเลย
ตีตะกร้อนาดิน บ้า เอาทุกอย่างเลยบ่ ทั้งตีเงี้ยปลอมทั้งไอ้ กุ้งสดร้อยทุนพุ่นน่ะทุน บัดนี้สิมาตีตะกร้อนาดินบัดนี้บ้า โอ้
จักหน่อยว่ามันสิลงงม
<laughs> ลงงมเอาบ่เอาเขาข้าวเหนียวไอ้ยัดดัง มุดเลย สุดยอดสุดยอดเส้นแถมมันนี่ใส่วีซ่าทุกอย่างเลย อืม ของแท้ของแท้ นี่อย่าขาด อุ้ย ชะโดชะโด กระพงวะ วิ่งตักเลย วิ่งตักเลย ตัวใหญ่เถอะวะ โอ้ย ประมาณสิบโล กินกุ้งตาย โอ้โห
ภูมิอันนี้คันภูมิใช่ไหม ตัวภูมิแล้วตัวภูมิ
สุดยอดสุดยอด เอาสรุปครับผม มื้อนี้เสี้ยนแถมได้จักหางมื้อนี้
สี่หาง
สี่หางบ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
หางโลโล
ไทยใกล้มันยังตัวใหญ่
เมียนอยู่
พูดนะเต็มจานครับผม โอเคเลย เดี๋ยวเสี้ยนแถมอืมบ่แห้วบ่แห้ว
ไม่เอา
อ่า
ไม่จิบไม่เยอะ
เอาไปแห้งกินป่นบ่
ถอดถอดไปแล้ว
ทอด โอ้ โอเคโอเค
เราก็ต้ม
สุดยอดสุดยอด